PS5 พังซ่อมไม่ได้ แต่ก็ยังขายได้ วันนี้ก็มาพูดเกี่ยวกับข่าวคราวเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation ห้า กันหน่อยนะครับ ที่จะบอกว่ามันเริ่มจะล้นตลาดแล้วก็ว่าได้ กับในบ้านเราหรือทั่วโลก จึงทำให้ตลาดมือสองเครื่องเล่นเกมตัวนี้ก็เริ่มคึกคักมากขึ้นเลยนะครับ เพราะได้มีเหล่าเกมเมอร์เทขายออกมา ถึงแม้ในอีกเดือน สอง เดือนข้างหน้า จะมีตัวเกมอย่าง Final Fantasy ภาคที่ สิบหก ออกมาให้เล่นก็ตามนะครับเหล่าเกมเมอร์เหล่านี้ก็อาจจะมองว่าอาจจะไม่ได้ทำให้เจ็บตัวมากนัก กับการขายราคามือสอง หากอยากจะแปรเปลี่ยนให้เป็นเงินสด ก็ยังขายได้ในราคาที่ขาดทุนน้อยอยู่นั่นเอง เพราะตลาดมือสองช่วงนี้ก็จะมีราคาปล่อยกันอยู่ที่ช่วงประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็ยังมีคนที่สนใจมากอยู่นะครับ แต่ถ้าหากจู่ๆมีการประกาศแบบฟ้าผ่ากับเครื่องรุ่น Slim หรือตัวรุ่น Pro ออกมา มันก็อาจจะทำให้ราคาเครื่อง PlayStation ห้า รุ่นตัวโมเดลปกติในเวลานี้ ก็คงเริ่มจะไม่ได้เป็นที่ความต้องการของเหล่าเกมเมอร์ที่รอคอยจะเป็นเจ้าของมาอย่างยาวนานมากกว่า สอง ปี ที่ดูๆแล้วก็อาจจะรอรุ่นตัวอัปเกรดเลยดีกว่า ส่วนคนไหนที่มีเครื่อง PlayStation ห้า ที่มีอันต้องลาจากโลกใบนี้ แบบชนิดกูไม่กลับ หรือตัวอาการเสียนั้นไม่สามารถที่จะซ่อมแซมกลับมาได้ดังเดิม ก็คงต้องมีมากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มันก็เป็นปกติของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่จะมีการเสื่อมไปตามกาลเวลา ซึ่งเจ้าเครื่อง PlayStation ห้า ที่วางอยู่เหมือนกับเป็นที่ทับกระดาษนั้น มันก็สามารถแปรเปลี่ยนกลับเป็นเงินสดกลับคืนมาได้บ้างในบางชิ้นส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดภาคจ่ายไฟที่มีราคาขายกันระดับพันต้นๆ หรือจะเป็นตัวฐานรองขาตั้งก็อยู่ที่ระดับ ห้าร้อย บาท หรือจะเป็นอุปกรณ์ที่มีราคาสูงหน่อย ก็คือช่องอ่านแผ่น Disc Drive Blu-ray ที่มันมีราคาขายในตลาดอย่าง eBay ก็มีราคาตั้งแต่ สามพัน ถึง สี่พัน บาท หรือจะเป็นฝาเพจ cover สีขาวนวล original ก็มีราคาขายอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน บาท หรือแม้จะเป็นตัวจอย DualSense สภาพมือสอง หากจะปล่อยในราคาหลักพัน ก็ยังคงเป็นราคาที่น่าสนใจอยู่เช่นกัน เมื่อรวมๆแล้วตัวซากอะไหล่ตีแบบเหมารวมๆนะครับ กับตัวเครื่อง PlayStation ห้า หากเกมเมอร์ไม่อยากที่จะซ่อม ให้มันกลับมาใช้งานได้ดังเดิม หรือถ้าหากจะซ่อม แต่เมื่อเจอตัวราคา ก็อย่างเช่นตัวเมนบอร์ด หรือตัวประมวลผล ด้านภาพกราฟิก ที่มันมีค่าอะไรของตัวราคา แพงที่สุดก็ว่าได้ แบบว่าถ้าหากจะส่งซ่อมศูนย์ กับเครื่องตัวที่หมดประกันเหล่านี้ มันก็ดูไม่ค่อยจะคุ้มค่า จนอาจจะมองว่าซื้อเครื่อง PlayStation ห้า ใหม่เลยดีกว่า ดังนั้นเมื่อสรุปตัวราคาขายซากเครื่อง PlayStation ห้า ที่รวมๆราคาแล้ว มันก็ยังคงขายได้ในราคาหลักเกือบ ห้าพัน บาทเลยทีเดียวนะครับ กับตัวชิ้นส่วนต่างๆ ถ้าหากไม่นับตัวเมนบอร์ด และตัวชิปหน่วยประมวลผล และตัวข้อมูลชุดนี้ ทางผมเองก็นำเอามาบอกให้เพื่อนๆ ได้รับทราบกันไว้ เผื่อเพื่อนๆบางคนจะขายซากเครื่อง PlayStation ห้า ที่เสียหายและก็ไม่ได้ใช้งานแล้ว หากมีลาพ่อค้าแม่ค้ามาขอรับซื้อซาก แล้วกดต่อราคาที่ต่ำเกินไป ก็จะได้มีความรู้ในการโต้แย้งกันได้นะครับ และถ้าเพื่อนๆมีประสบการณ์ในการซ่อมเครื่อง PlayStation ห้า ที่หมดประกันแล้ว ว่าแต่ละชิ้นส่วนนั้นมันมีราคาเท่าไหร่กันบ้าง ก็นำมาบอกกล่าวกันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
This is what people like me do for fun. Just